สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวงท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวงสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่ห์นางรำมีทั้งหมด3เรื่องคือเพลิงภูหมอกใต้เงาบุษบาและพันธะลวงอีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องอื่นๆของรสิตาเพียงพิณได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณและ Twitter รสิตาไรเตอร์พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงตอนที่12สามีจอมเผด็จการไหว้พี่เขาสิลูกมาทวียกมือไหว้ปัฐวิกรตามคำกระซิบบอกของมารดาน้ำตาหยาดรินลงบนมือของชายหนุ่มก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นหญิงสาวพยายามกระพริบกล้ำกลืนให้มันกลับลงไปไม่ยอมให้หยาดล้นลงมาอาบแก้มแม้จะเจ็บลึกๆในใจที่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่มีทางหนีจากปัฐวิกรและวันนี้ได้ระหว่างเธอกับชายหนุ่มไม่ได้คุยกันอีกเลยหลังจากที่เธอตวาดใส่เขาทางโทรศัพท์ในวันนั้นงานเกิดขึ้นได้จากการจัดการของผู้ใหญ่เมื่อต้องเผชิญหน้าอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวในตอนที่มาสู่ขอมาทวีก็เพียงนั่งเงียบๆส่วนชายหนุ่มก็ต้องบินกลับพร้อมบิดามารดาของเขาทันทีเพื่อเคลียร์งานเนื่องจากมารดาของเธอไปดูฤกษ์ทันทีที่สองครอบครัวตกลงกันได้และก็ได้วันแต่งงานเร็วอย่างน่าใจหายสำหรับมาทวีทว่าสำหรับทุกคนแล้วเธอก็เหมือนเด็กที่ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดูแลไปจึงไม่มีใครถามไถ่หรือรู้สึกแปลกใจกับการเงียบผิดปกติของเธอมีเพียงกัญญานันท์ที่รู้ทุกอย่างระหว่างเธอกับปัฐวิกรจริงๆเท่านั้นทว่าอีกฝ่ายก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงในบ้านเช่นเดียวกับเธองานพิธีไม่ใหญ่อลังการแม้ว่าสองตระกูลจะเป็นที่รู้จักและนับหน้าถือตามากเพราะตกลงกันไว้ว่าไม่อยากให้วุ่นวายจนเกินไปทั้งคู่บ่าวสาวก็ยังไม่มีเรือนหออย่างจริงจังถึงพื้นที่บ้านพ่อเลี้ยงสราจะรองรับได้ทว่าเมื่อสองบ้านเห็นดีเห็นงามเรื่องเชิญเฉพาะผู้ใหญ่ในจังหวัดและญาติสนิทจึงเป็นงานพิธีแบบชาวเหนืออย่างเรียบๆเน้นการต้อนรับแขกด้วยอาหารเหนือแบบจัดเต็มอิ่มหนำอย่างไม่ให้เสียชื่อพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพิธีส่งตัวจัดที่คอนโดที่ปัตวีซื้อเอาไว้คุณชายพงศกรกับคุณรุจิรัตน์ขอโทษขอโพยทางพ่อเลี้ยงสลากับแม่เลี้ยงมาลาตีหลายครั้งในเรื่องเรือนหอทั้งที่เป็นลูกชายคนโต แต่กลับยังไม่มีเรือนหอให้ลูกสะใภ้อยู่ทว่าพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงต่างก็เข้าใจดี เพราะปัฐวิกรต้องดูแลงานที่กรุงเทพเป็นหลัก เพราะเขาเป็นเสาหลักของบ้าน ส่วนลูกสาวของท่านก็มีงานอยู่ที่นี่ทำให้ต่างก็ยังหาที่ลงตัวระบุเพื่อสร้างเรือนหอไม่ได้ และงานก็เกิดขึ้นเร็วกว่าที่จะสามารถสร้างบ้านหลังหนึ่งได้ทัน มาทวีลุกขึ้นพรวดทันทีที่บิดามารดาทั้งของเธอและปัฐวิกรออกไปจากห้อง ร่างอรชรเดินเลี่ยงคนตัวสูงไป พร้อมกับปาดน้ำตาลวกๆแรงๆ แม้จะซึ้งใจกับคำพูดฝากฝังส่งตัวของบิดามารดา หากความโมโหก็อัดอั้นตันใจอยู่ไม่น้อย ชายหนุ่มในชุดสูทเรียบร้อยสีขาว ทั้งชุดที่ใส่รับแขกในงานเลี้ยงเอง ก็ลุกขึ้นยืน มือล้วงกระเป๋า ใบหน้าขาวคม มองตามคนตัวเล็ก ด้วยตาคมดุ ไม่พอใจกับกิริยาของอีกฝ่าย ทว่าเขาพยายามเข้าใจว่าอารมณ์หญิงสาวไม่ปกติ ผมคงต้องไปกลับระหว่างที่นี่กับกรุงเทพ ส่วนเรื่องบ้าน ผมจะสร้างทั้งที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่บ้านอรรถพันธ์พงศ์คุณพ่อเตรียมที่ทางไว้ให้แล้ว แต่สำหรับที่นี่ผมจะเรียนถามกับพ่อเลี้ยงอีกที คุณไม่ต้องคิดมากนะ เขาบอกกับคนที่เริ่มจะแกะดอกไม้บนผม และเครื่องประดับของตัวเองอยู่ที่หน้ากระจก เมื่อเขาพูดถึงตรงนี้ อีกฝ่ายก็วางต่างหูลงบนโต๊ะเครื่องแป้งอย่างแรง มองตอบเขาผ่านกระจก แววตาคุณ มองผมแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณไม่รู้จริงๆหรอคะ เสียงเจือความอู้อี้เพราะผ่านการร้องไห้มา ถามกลับดูแข็งๆ ถึงผมจะรู้แล้วยังไง ตอนนี้คุณก็แต่งงานกับผมแล้ว จะทำตัวดื้อหัวแข็งไปทำไม แล้วผมก็คิดเรื่องบ้านของเรา เพื่อให้คุณสบายใจว่า คุณจะได้อยู่กับพ่อกับแม่ของคุณด้วย ไม่ใช่ผมจะจับคุณมัดมือชก ไปอยู่กับผมที่กรุงเทพอย่างเดียว ปัฐวิกรดูออกว่ามาทวีโกรธเขามาก อาจจะเกลียดด้วยซ้ำ แต่เขาไม่อยากปฏิเสธความรับผิดชอบ เพราะอย่างไรเสีย เขาก็เป็นคนทำให้เธอเสียหาย เรื่องที่บอกกับมาลินีไปว่าเป็นแฟน อีกทั้งเขาเคยแตะต้องอีกฝ่ายไปแล้ว เพียงแค่จูบก็ตาม นั่นก็คงมากพอที่จะทำให้มาทวีสามารถพูดได้ว่า เขาเคยล่วงเกินเธอ เพราะแม้แต่น้องสาวเขายังพูดกับเขาด้วยคำนี้ล่วงเกิน กัญญานันท์บอกว่ารู้สึกแย่ที่พี่ชายที่ตัวเองเคารพและรักทำเรื่องไม่ดีล่วงเกินเพื่อนของเธอ และยังบอกอีกว่าคืนนั้นมาทวีเสียใจมากและร้องไห้ทั้งคืน ถือเป็นบุญคุณสินะ คนอายุน้อยกว่าส่งเสียงหยันสะบัดหน้านี้กลับไปถอดสร้อยกับกำไลข้อมือ ก่อนที่จะเดินไปหาเสื้อผ้าของตัวเอง จึงไม่รู้ว่า คนมองเห็นท่าทางของเธอตาวาววับ จากที่พยายามทำความเข้าใจและปล่อยวาง เขากลับรู้สึกว่าคงต้องคิดใหม่เสียแล้ว หากไม่กำราบกันเอาไว้ก่อน มาทวีก็คงไม่เกรงกลัวหรือเกรงใจเขา ทั้งที่ภรรยาควรจะเชื่อฟังสามี ร่างสูงขยับตามคนตัวเล็กไปด้วยเสียงเดินที่ไม่ดังนัก คนที่ไม่รู้ว่าชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้แล้ว หันกลับมาพร้อมกับหอบเสื้อผ้า ก็ชนเข้ากับอีกฝ่ายเข้าเต็มๆ อุ๊ย มาทวี อุทานเบา ทว่าตกใจมาก ไม่คิดว่าคนตัวใหญ่จะเข้ามาใกล้เธอขนาดนี้ แต่ยังไม่ทันขยับหนีอ้อมแขน แข็งแกร่ง ก็รวบเธอเข้าไปในอกหนา คุณปัดจะทำอะไรเนี่ย ผมคิดว่าระหว่างเราคงต้องมีมาตรการอะไรสักหน่อย ใบหน้าคมเรียบสนิทขณะพูด ทว่าตาคู่คมฉายแววคุกกุน คนเห็นจึงรับรู้ได้ว่าชายหนุ่มไม่พอใจเธอ คุณได้ชื่อว่าเป็นเมียของผมแล้วนะสอง และผมก็ไม่ชอบที่คุณพูดอย่างถือดีแบบนี้กับผม คุณควรมีสัมมาคารวะ เพราะผมอายุมากกว่าคุณหลายปี เป็นไปได้คุณก็ควรเรียกผมว่าพี่ มาทวีอ้าปากค้าง กระพริบตาปริบๆ ก่อนที่จะดึงสติกลับมา จึงท้วงติงกลับไป นี่คุณไม่ใช่เจ้าชีวิตฉันนะ คนตัวเล็กพยายามสะบัดตัว ทิ้งของในมือเพื่อปลดแขนกำยำออก ไม่ยอมจำนนกับคำสั่งอีกฝ่ายง่ายๆ เมื่อเห็นท่าทางขัดขืนของมาทวีแล้ว ปัฐวิกรณ์ก็ยิ่งขัดใจที่หญิงสาวแสดงอาการชัดเจนว่าไม่ฟังเขา ไม่ใช่เจ้าชีวิตอย่างนั้นหรือ ปัฐวิกรณ์กัดฟันพูด ตาคมวาวดุดัน แล้วกระชับร่างในอ้อมกอด พร้อมกับโน้มใบหน้าคมลงมาหา มือบางยกขึ้นกันปากกับสันกรามของเขา และเบี่ยงหน้าหนีทันที นี่คุณไม่เอา ไม่เอานะ อย่ามาทำรุ่มร่ามนะ ทำไมจะทำไม่ได้ ผมเป็นสามีก็ถือว่าเป็นเจ้าของร่างกายของคุณแล้ว เขาพูดอย่างถือสิทธิ์ ในเมื่อไม่เชื่อฟังกัน ก็ต้องใช้วิธีนี้ล่ะ คุณจะได้ไม่กล้าเถียงผมเสียงดังฉอดฉอดอีก ชายหนุ่มพูดพร้อมกับหลบเลี่ยงมือบาง หามุมที่จะประทับแนบปากตนเองลงบนใบหน้าเล็กให้ได้ ปากได้รูปบดลงไปในแก้มนุ่ม เมื่อหญิงสาวปกปิดได้ไม่ทัน คุณปัด อย่า อย่านะคะ มาทวีพยายามปัดป้อง แต่อีกฝ่ายยังฉวยโอกาสกับแก้มนุ่มได้ ทำเอาหน้าเธอถึงกับร้อนวูบ มืออ่อนขาอ่อน แถมชายหนุ่มยังไล่บี้ริมฝีปากของเขา จนประกบเข้ากับปากของเธอได้ แรงบดหนักๆกดมาหา เพราะเธอยังดันคางสากไม่หยุด เขาจึงยิ่งออกแรงมากขึ้น ปัฐวิกรณ์หงุดหงิดกับคนดื้อ รวบมือเธอจับเอาไว้ ดันร่างเล็กกว่าให้ชิดกับตู้เสื้อผ้า กักกันให้อีกฝ่ายขยับหนีได้ยากขึ้น กดจูบรุนแรง รุกร้อน เบียดไล่กลีบปากสวยที่จำเป็นต้องเผยอเพราะการบังคับของเขา สอดลิ้นอุ่นๆเข้าไปรัดรึงลิ้นเล็ก ต้องการฉกชิมความหวานจากปากเล็กด้วยความร้ายกาจไม่ผ่อนปรนหวังให้อีกฝ่ายจดจำว่าไม่มีสิทธิ์เถียงเขา คนถูกไล่ต้อน พยายามหนีหากก็หนีไม่พ้น ลิ้นเล็กถูกคลุกเคล้าดึงรั้งความหวานล้ำไม่หยุดหย่อนถึงกลับครางเสียงสั่นในลำคอ ระหว่างอาการสั่นไหวกับความโกรธตีกันอยู่ในความรู้สึก แยกไม่ออกว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเธอ พื้นใต้เท้าเหมือนเอ็นเอียงอ่อนยวบยาบจนแทบยืนไม่ได้ ใจเธอสั่นแรงเต้นตุบตับ ขาเองก็สั่นไปพร้อมกัน ทั้งชายหนุ่มยังเบียดร่างหนาเข้ามาแนบกายเธอมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เรือนกายกำยำหนักแน่นที่บดเข้ามาหาชวนให้เธอยิ่งตื่นตระหนก ขนกายลุกพรึบขึ้นทั้งตัว ร่างทั้งร่างร้อนเผาฉันขอร้อง เสียงห้ามอ่อนระโหยหลังจากชายหนุ่มขยับเคลื่อนใบหน้าลงซุกไซคอหอม ร่างเล็กทรุดลงอ่อนแรงจนแขนกำยำต้องอุ้มเข้าหาตัวเขามากขึ้น ขอให้ต่อหรือห้ามล่ะ เสียงเข้มกระซิบถามปากขยับชิดคอเธอ ทั้งยังเม้มเบาๆก่อนจะเล่เล็มดึงนิดๆเรียกความซ่านสยิวพุ่งพรวดให้กายสาวทันทีจนมาทวีกลั้นเสียงตัวเองไว้ไม่อยู่อีกแล้วคุณปัดแม้เสียงจะประท้วงแผ่ววิวทว่าใบหน้าคมก็ยังไม่ยอมเงยขึ้นจากเธอชายหนุ่มทิ้งรอยอุ่นพร้อมแตะลายปลายลิ้นชื้นจนรอบลำคอขาวผ่องขณะเจ้าของร่างเล็กส่งเสียงครวญห้ามสั่นพร่าเบาๆไม่หยุดพอพอเถอะพอเถอะค่ะมือหนาลูบแผ่นหลังบางก่อนปลายนิ้วแกร่งจะหยุดอยู่ที่ซิปบนชุดลูกไม้ขาวบางโชว์ผิวผ่องนวลตาแล้วจับรูดลงมาทวีสะดุ้งนิดๆมือเล็กพยายามสลัดออกจากมือหนาข้างที่รวบกอดตนเองครั้งแล้วครั้งเล่าอย่าอย่าค่ะปัฐวิกรปลดซิปด้านหลังของชุดที่ใส่งานเลี้ยงฉลองงานแต่งงานแสนสวยจนหมดมือหนาวางประคองหลังเนียนแต่เนื้อแท้ทำเอาหญิงสาวตัวสั่นมาทวีกำลังจะเอ่ยทักท้วงซ้ำก็ถูกปากได้รูปครอบครองอีกครั้งและชายหนุ่มก็เบียดบทริมฝีปากอย่างเร่าร้อนเช่นเคยลิ้นอุ่นซ่านเผื่อแผ่ความร้อนระอุในโพรงปากนุ่มไม่หยุดจุดไฟเสน่หาภายในร่างสองร่างให้ลุกโชนเมื่ออารมณ์หนุ่มเดือดขึ้นเกินกว่าที่เขาจะคิดเอาไว้พอร่างแกร่งชักจะโลดโผนเกินพอดีปัฐวิกรก็จำต้องผละจูบแล้วปล่อยร่างเล็กจากอ้อมแขนไม่ต้องการให้อะไรมันเลยเถิดเกินกว่าการสั่งสอนด้วยรู้ดีว่ามาทวียังไม่ยอมรับเขา ทั้งเขาเองก็ยังไม่รู้ว่ามองอีกฝ่ายอย่างไร เขาเคยเอ็นดูเธอเล็กน้อยในฐานะเพื่อนของน้องสาว แม้จะไม่เท่ากับพิมปรางก็ตาม ทว่าเมื่ออีกฝ่ายมาเป็นภรรยาของเขา ชายหนุ่มกลับรู้สึกตะขิดตะขวงใจแปลกๆ หากมีความสัมพันธ์กันในทันที เขาผิดเองที่จูบเธอในคืนนั้น นั่นทำให้ปัฐวิกรณ์พร้อมรับผิดชอบหญิงสาวด้วยความเต็มใจ เมื่อร่างกำยำถอยห่าง ร่างอรชรก็เข่าอ่อนยวบ ทว่าเมื่อเขาขยับจะเข้ามาพยุงเธอ เธอกลับปัดมือหนาอย่างแรง ไม่ต้องมายุ่ง สอง ชายหนุ่ม เสียงเข้ม ตาคมดุชัดเจน ความเป็นผู้ใหญ่กว่าทำให้เขาค่อนข้างยึดติดกับเรื่องกิริยาและการแสดงออก เขาไม่ชอบเห็นภรรยาตัวเองทำตัวเป็นคนก้าวร้าวเช่นที่เป็นอยู่ตอนนี้ ใบหน้าเล็กเนียนใส มองเห็นความแดงระเรื่อ ทว่าแววตาที่จ้องเขาตอบกลับไม่มีความเกรงกลัว ยิ่งเธอต่อต้านปัฐวิกรณ์ก็ยิ่งไม่ชอบใจ ย้ายมันมากเกินไปนะสอง ผมไม่แตะต้องคุณตอนนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะยอมปล่อยคุณทุกครั้ง เขาไม่ได้ขู่ ในเมื่อแต่งงานแล้ว ปัฐวิกรณ์ก็พร้อมจะทำให้มาทวีเป็นภรรยาของเขาให้เต็มตัว แม้ไม่ใช่วันนี้ก็สักวันใดวันหนึ่ง คนเผด็จการ คนใจร้าย มาทวีเค้นเสียง เอ่ยสวนกลับมา ตากลมโตคู่สวย เต็มไปด้วยแววของความคับแค้นใจ และน้ำเอ่อคลอ รู้เอาไว้เลยนะ ว่าคุณทำลายชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งให้ตายทั้งเป็น เธอต่อว่าอีกฝ่าย ระบายความเจ็บใจที่อัดอั้นอยู่ในอก ก่อนที่จะก้มลงเก็บเสื้อผ้าของตัวเองบนพื้นลวกๆ พยายามสะกดน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาให้อีกฝ่ายได้เห็น และคิดว่าเธออ่อนแอ เสร็จแล้วก็ลุกพรวดขึ้นเดินหนีไป โดยไม่แม้แต่จะเหลือบมองชายหนุ่ม ทว่าก่อนจะเปิดประตูห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเข้มดังขึ้น คนที่ต้องพูดคำนั้นน่าจะเป็นผมมากกว่านะ น้ำเสียงราบเรียบ แฝงแววของความเจ็บปวด แต่มาทวีไม่สะดุดใจ เธอโกรธชายหนุ่มเกินกว่าจะใส่ใจใยดีกับเขา หญิงสาวหันกลับมามองเจ้าของร่างสูงใหญ่ตาขวาง คุณพรากชีวิตโสดของฉันให้มาติดแงกอยู่กับคุณ ทั้งๆที่เราไม่ได้รักกันเลย แบบนี้ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่าฉันทำลายชีวิตคุณ ปัฐวิกรณ์มองดวงหน้าเล็กนิ่ง ตาคมฉายแววเจ็บปวดชั่วแวบแล้วจางหายไป ก่อนที่เขาจะพูดขึ้น ใช่ คุณเป็นคนทำให้ชีวิตผมพัง ผมสูญเสียคนที่ผมรักก็เพราะคุณ คุณพูดเรื่องอะไร หญิงสาวถามกลับอย่างหงุดหงิด คิดว่าเขาหาเรื่องเธออีกแล้ว ถ้าผมจะบอกคุณว่า คุณต้องรับผิดชอบที่ทำให้ผมต้องเสียเน็ตไป เพราะช่วยคุณ คุณจะว่ายังไง เมื่อชายหนุ่มเอ่ยชื่อแฟนเก่าของเขาขึ้นมา มาทวีก็ต้องชะงัก เหมือนเธอจะเคยได้ยินกัญญานันท์พูดว่าอีกฝ่ายเสียไปแล้ว แต่จำช่วงเวลาไม่ได้ เพราะเรียนจบแล้วพวกเธอต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แม้จะคุยกันเรื่องโรงเรียนที่จะทำด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้สนใจถึงขนาดต้องถามเรื่องครอบครัว ทว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอแซวว่ากัญญานันท์แต่งงานก่อนพี่ชาย แล้วอีกฝ่ายหน้าเสีย ก่อนจะบอกว่าที่ปัฐวิกรยังโสดอยู่ เพราะแฟนของชายหนุ่มเสียชีวิต และเขาก็ยังไม่สนใจผู้หญิงคนไหน จบตอนที่ 12 สามีจอมเผด็จการ ในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมกดติดตามนะคะ และโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ